Dreamwork อีกหนึ่งสตูดิโอผู้สร้างภาพยนตร์แอนิเมชันคุณภาพคับจอที่มีมานานตั้งแต่ยุค เก้าสิบ จนถึงปัจจุบันนี้สตูดิโอ DreamWorks ก็มีอายุได้ ยี่สิบหก ปีแล้ว ผลิตแอนิเมชันลงจอภาพยนตร์มาแล้วกว่า สามสิบ เรื่อง และการันตีผลงานอันยอดเยี่ยมจากหนังแอนิเมชันหลายเรื่องที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็น Shrek มาดากัสการ์ กังฟูแพนด้า How to Train Your Dragon และ The Croods แล้วทางสตูดิโอก็มีรายได้จากภาพยนตร์ทั้งหมดมากถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ สามแสนแปดหมื่น ล้านบาท เป็นอีกหนึ่งสตูดิโอผู้สร้างภาพยนตร์แอนิเมชันที่อยู่ในระดับแถวหน้าเลยก็ว่าได้ครับ Major Top Chart โดยผมจูเนอร์ไมในคลิปนี้ เลยอยากจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปดู สิบ ภาพยนตร์ที่ทำเงินสูงที่สุดตลอดกาลของสตูดิโอ DreamWorks ว่าจะมีเรื่องอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของภาพยนตร์จากค่าย DreamWorks หลายเรื่องนะครับ
All that I need are the boots.
อันดับที่ สิบ Puss in Boots มาเริ่มกันกับภาพยนตร์ทำเงินเรื่องแรกของสตูดิโอนี้เลยครับ กับเรื่องราวของเจ้าแมวเหมียวขนปุย ยอดนักดาบและรองเท้าบูทคู่ใหญ่ เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันอีกหนึ่งเรื่อง จากตัวละครสมทบจากหนังเรื่องเชร็คกลายมามีหนังเดี่ยวเป็นของตัวเอง พร้อมกับการออกผจญภัยครั้งสำคัญ เมื่อพุชต้องร่วมมือกับแมวเหมียวเจ้าเล่ห์คิสตี้ซอฟพราวและพ่อหนุ่มหน้าไข่เพื่อนซี้แต่วัยเยาว์ฮัมตี้ดัมตี้ออกตามหาขุมสมบัติอันล้ำค่าบนท้องฟ้า ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเข้าฉายในปี สองพันสิบเอ็ด ทำรายได้ไปทั้งหมดถึง ห้าร้อยห้าสิบสี่จุดเก้า ล้านดอลลาร์ โดยทำรายได้ในประเทศสหรัฐอเมริกา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดสอง ล้านดอลลาร์ และทำรายได้ในต่างประเทศทั่วโลก สี่ร้อยห้าจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ จากงบประมาณการสร้าง หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์นั่นเองครับ
You really need to see this.
อันดับที่ เก้า The Croods เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันการผจญภัยในยุคดึกดำบรรพ์ครับ กับเรื่องราวของครอบครัวแรกในโลกที่ต้องออกผจญภัย เมื่อถ้ำที่พวกเขาหลบซ่อนตัวจากภัยอันตรายถูกทลายลงไป ครอบครัวครูซเลยจำเป็นต้องออกเดินทางครั้งสำคัญ และเป็นครั้งแรกของพวกเขา พร้อมกับมหาวิบัติการเคลื่อนตัวของเปลือกโลก ที่อาจจะทำให้มนุษย์กลุ่มนี้ต้องสูญพันธุ์ ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เข้าฉายในปี สองพันสิบสาม ทำรายได้ไปสูงถึง ห้าร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสอง ล้านดอลลาร์ โดยทำรายได้ในประเทศสหรัฐอเมริกา หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสอง ล้านดอลลาร์ และจากตลาดต่างประเทศทั่วโลก สี่ร้อย ล้านดอลลาร์ จากงบประมาณการสร้าง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านดอลลาร์ครับ
Whoa. Where are we? San Diego. This time I'm forty percent.
อันดับที่แปด Madagascar Escape to Africa เป็นภาคที่สองของแก๊งสิงสาราสัตว์ในมาดากัสการ์นั่นเองครับ หลังจากถูกทิ้งเอาไว้ในชายฝั่งเกาะมาดากัสการ์ทำให้เหล่าสัตว์จากนิวยอร์กได้ร่วมกันวางแผนที่เพี้ยนสุดๆ จนสุดท้ายมันดัน work ด้วยการซ่อมเครื่องบินเก่าให้สามารถบินขึ้นได้จนสุดท้ายสิงสาราสัตว์ในเรื่องก็ได้ร่วมเดินทางไปกับเครื่องบิน flight นี้และร่วงหล่นลงมาที่แอฟริกา เรื่องราวความสนุกในภาคนี้จึงได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อพวกเขาได้พบกับสิ่งมีชีวิตสปีชีส์เดียวกันของพวกเขานั่นเอง ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในปี สองพันแปด ครับ ทำรายได้ไปสูงถึง หกร้อยสามจุดเก้า ล้านดอลลาร์ โดยทำรายได้ในประเทศสหรัฐอเมริกา หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์ และตลาดต่างประเทศทั่วโลก สี่ร้อยยี่สิบสามจุดเก้า ล้านดอลลาร์ ด้วยงบประมาณการสร้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ครับ
Unbelievable. You've been rescuing them.
อันดับที่ เจ็ด How to Train Your Dragon ภาค สอง อีกหนึ่งแฟรนไชส์แอนิเมชันของ DreamWorks ที่ประสบความสำเร็จครับกับ How to Train Your Dragon อภินิหารไวกิ้งพิชิตมังกร โดยภาคนี้เป็นเรื่องราวต่อจากภาคแรก หลังจากที่ชาวไวกิ้งได้เปิดใจอยู่ร่วมกับเหล่ามังกรได้ แต่ในครั้งนี้พวกเขาก็ต้องพบเจอกับภัยร้ายครั้งใหม่ กับมังกรจ่าฝูงที่อยู่ฝั่งของตัวร้าย มันต้องการที่จะพรากเหล่ามังกรจากชาวไวกิ้งไปทำให้พระเอกอย่างฮิคับแห่งเบิร์กและเจ้าเคียวกุดมังกรเพลิงนิลคู่ใจต้องเข้าจัดการกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในปี สองพันสิบสี่ ครับ สามารถทำรายได้สูงที่สุดของแฟรนไชส์แอนิเมชันชุดนี้ หกร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านดอลลาร์ โดยทำรายได้ในประเทศสหรัฐอเมริกา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ และในตลาดต่างประเทศทั่วโลก สี่ร้อยสี่สิบสี่จุดห้า ล้านดอลลาร์ โดยงบประมาณการสร้าง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ครับ และในส่วนภาคแรกและภาคที่สามของแอนิเมชันชุดนี้ก็ทำเงินไปไม่น้อยเช่นกันครับ
Everybody was kung fu.
Are you ready?
I was born ready.
อันดับที่ หก กังฟูแพนด้า จอมยุทธพลิกล็อก ช็อคยุทธภพ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์แอนิเมชันของ DreamWorks ที่ได้รับความนิยมมากๆเช่นกันครับ กับกังฟูแพนด้า เรื่องราวของอโป แพนด้าหน้าขนตัวกลมตุ้ยหนุย แถมยังซุ่มซ่าม แต่ทว่าเขาดันคลั่งไคล้และฝักใฝ่ในกังฟูมากๆ แถมยังมีไอดอลเป็นห้าผู้พิทักษ์สุดยอดกังฟู ในหุบเขาแห่งนี้ด้วย จนในวันหนึ่ง อโปก็ได้รับเลือกให้กลายเป็นนักรบมังกร เขาต้องฝึกฝนวิชากังฟูให้สำเร็จเพื่อรับมือกับอันตรายที่กำลังจะมาถึง ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในปี สองพันแปด ครับ ทำรายได้ไปสูงถึง หกร้อยสามสิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ โดยทำรายได้ในประเทศสหรัฐอเมริกา สองร้อยสิบห้าจุดสี่ ล้านดอลลาร์ และจากตลาดต่างประเทศทั่วโลก สี่ร้อยสิบหกจุดสาม ล้านดอลลาร์ จากงบประมาณการสร้าง หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์ครับ
Take the five. It is time for the next phase of your journey.
อันดับ ที่ห้า กังฟูแพนด้าภาค สอง ยังคงไต่อันดับทำเงินขึ้นมาอย่างไม่หยุดเลยครับ กับแฟรนไชส์แอนิเมชันชุดนี้ โดยกังฟูแพนด้าภาค สอง ก็ได้ต่อยอดความสำเร็จจากภาคแรก หลังจากที่อาโปได้ผ่านการยอมรับและกลายเป็นนักรบมังกรได้ในที่สุด การผจญภัยครั้งนี้ นักรบมังกรอย่างอาโป และห้าผู้พิทักษ์ต้องเดินทางมายังนครกงเหมิน เพื่อจัดการกับตัวร้ายอย่างอองเชน พร้อมกับการตามหาความจริง ถึงชาติกำเนิดของตัวเอง ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในปี สองพันสิบเอ็ด ครับ ทำรายได้ไปสูงถึง หกร้อยหกสิบห้าจุดหก ล้านดอลลาร์ โดยทำรายได้ในประเทศสหรัฐอเมริกา หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดสอง ล้านดอลลาร์ และในตลาดต่างประเทศทั่วโลก ห้าร้อยจุดสี่ ล้านดอลลาร์ครับ จากงบประมาณการสร้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ และเป็นที่น่าเสียดายที่ในภาคที่ สาม ไม่สามารถทำเงินแซงภาค หนึ่ง ภาค สอง ได้ แต่ก็ยังถือว่าเป็นแอนิเมชันอีกหนึ่งเรื่องที่ทำรายได้สูงของ DreamWorks นั่นเองครับ
Can we go with you?
อันดับที่ สี่ มาดากัสการ์ภาค สาม ยุโรป Most Wanted ในภาคนี้ครับ เป็นเรื่องราวต่อจากภาคที่ สอง ทันที หลังจากสิ้นสุดการผจญภัยในแอฟริกา เหล่าชาวแก๊งเพื่อนสัตว์น้อยใหญ่ ก็อยากจะกลับบ้านเกิดณเมืองนิวยอร์กเต็มที ทำให้พวกเขาต้องออกตามหาเหล่าซิมแปนซี และเหล่านกแพนกวิน ที่จากไปก่อนหน้านั้น ทั้งสองกลุ่มนี้คือผู้ที่จะช่วยพวกเขาให้สามารถกลับบ้านได้ จนกลายเป็นการผจญภัยครั้งใหม่ในยุโรป แล้วพวกเขาก็ได้จับพลัดจับผลูเดินทางร่วมกับคณะละครสัตว์ที่จะทำให้พวกเขาลืมบ้านเกิดตลอดไป ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในปี สองพันสิบสอง นั่นเองครับ และนับได้ว่าเป็นการปิดไตรภาคของมาดากัสการ์ได้เป็นอย่างดี โดยทำรายได้ไปสูงถึง เจ็ดร้อยสี่สิบหกจุดเก้า ล้านดอลลาร์ ซึ่งทำรายได้ในประเทศสหรัฐอเมริกา สองร้อยสิบหกจุดสี่ ล้านดอลลาร์ และในตลาดต่างประเทศทั่วโลก ห้าร้อยสามสิบจุดห้า ล้านดอลลาร์ ด้วยงบประมาณการสร้าง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านดอลลาร์นั่นเองครับ
Puss and Donkey to the rescue! I kinda like the sound of that. Donkey!
Oh, great.
อันดับที่ สาม Shrek Forever After เรียกได้ว่าแอนิเมชันแฟรนไชส์ชุดนี้เป็นภาพยนตร์ที่แจ้งเกิดให้กับทาง DreamWorks เลยก็ว่าได้ครับ เพราะแต่ละภาคที่ทำออกมาทำรายได้ถล่มทลายกันทุกภาคกันเลยทีเดียว โดย Shrek Forever After เป็นภาคที่ สี่ ของแฟรนไชส์แล้วครับ กับเรื่องราวของ Shrek ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวกับการผจญภัยต่างๆมาถึง สาม ภาค ในภาคนี้เขากลายเป็นคุณพ่อครับ ใช้ชีวิตเป็นพ่อบ้านใจกล้า เลี้ยงดูลูกๆทั้งสาม แต่สุดท้ายแล้วในใจลึกๆของเขายังคงทวินหาวันคืนเก่าๆ เมื่อครั้งยังเป็นยักษ์ที่อาศัยอยู่ณริมบึง และผู้คนต่างหวาดกลัวเขาทำให้เชรคไปเซ็นสัญญากับลัมเพสตินสกิน ผู้ที่จะทำให้เขากลับไปสู่วันวานของเขาได้อีกครั้ง แต่ทว่าเรื่องราวมันกลับตาลปัตรไปกันใหญ่ เชรคจึงต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กลับมาเป็นปกติให้ได้ ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เข้าฉายในปี สองพันสิบ ทำรายได้ไปสูงถึง เจ็ดร้อยห้าสิบสองจุดหก ล้านดอลลาร์ โดยทำรายได้ในประเทศสหรัฐอเมริกา สองร้อยสามสิบแปดจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ และในตลาดต่างประเทศทั่วโลก ห้าร้อยสิบสามจุดเก้า ล้านดอลลาร์ ด้วยงบประมาณการสร้าง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านดอลลาร์นั่นเองครับ
To these and other burning questions.
อันดับที่สอง Shrek the Third เรื่องราวในภาคที่สามนี้มันเริ่มต้นขึ้นเมื่อ Shrek ไม่อยากเป็นกษัตริย์ เพราะมันมีนู่นนั่นนี่หลายอย่างมากมายที่เขาต้องรับผิดชอบ เขาเลยต้องออกเดินทางตามหาราชทายาทผู้ชอบธรรม น้องชายของภรรยาของเขานั่นเอง ผู้ที่จะสืบทอดบัลลังก์ของกษัตริย์ของเมืองฟาฟาเวย์ในตอนที่กษัตริย์ฮาโรทรงประชวร เพราะมีเช่นนั้น เชร็คจะต้องจากบ้านณริมบึงอันสุขสบายของเขา มารับตำแหน่งอันแสนใหญ่หลวงในครั้งนี้ ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเข้าฉายในปี สองพันเจ็ด ทำรายได้ไปสูงถึง แปดร้อยสิบสามจุดสาม ล้านดอลลาร์ โดยทำรายได้ในประเทศสหรัฐอเมริกา สามร้อยยี่สิบสองจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ และจากตลาดต่างประเทศทั่วโลก สี่ร้อยเก้าสิบจุดหก ล้านดอลลาร์ จากงบประมาณการสร้าง หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์นั่นเองครับ
But tonight you belong.
และในอันดับที่หนึ่ง Shrek ภาคสองในอันดับที่หนึ่งนี้ก็ยังคงเป็นแฟรนไชส์แอนิเมชันชุดนี้อยู่ครับกับ Shrek ในภาคที่สอง เรื่องราวต่อเนื่องจากภาคแรกเลยครับหลังจากที่ต่อสู้กับมังกรพ่นไฟและหลอดผู้ชั่วร้ายลงไปได้และสามารถชนะใจเจ้าหญิงฟีโอนามาได้ในตอนนี้พ่อยักษ์ตัวเขียวของเราจะต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายสูงสุดนั่นก็คือพ่อตากับแม่ยายนั่นเองครับเชร็คต้องกลับไปเยี่ยมพ่อแม่ของเจ้าหญิงฟีโอนาซึ่งเป็นพระราชาและราชินีแห่งอาณาจักรฟาฟาเวย์ทั้งสองไม่เคยรู้มาก่อนว่าการแต่งงานของพวกเขาจะไปทำลายแผนการของพ่อที่วางเอาไว้และอนาคตของพระราชาเองด้วยทำให้พระราชาผู้เป็นพ่อต้องขอความช่วยเหลือจากนางฟ้าเจ้าชายรูปงามและนักฆ่ายักษ์ที่มีชื่อเสียงอย่างพุซ อิน บู๊ทเจ้าแมวเหมียวและบูธคู่ใจที่สุดท้ายแล้วกลายมามีหนังเดี่ยวเป็นของตัวเองและการผจญภัยของเชร็คในภาคนี้เขาจะต้องพิสูจน์รักแท้ของเขากับเจ้าหญิงฟิโอนาต่อพ่อแม่ผู้เป็นราชาในครั้งนี้ไปให้ได้นั่นเองครับภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในปี สองพันสี่ ทำรายได้ไปสูงถึง เก้าร้อยยี่สิบแปดจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ โดยทำรายได้ในประเทศสหรัฐอเมริกา สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสอง ล้านดอลลาร์ และในตลาดต่างประเทศทั่วโลก สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดจุดหก ล้านดอลลาร์ จากงบประมาณการสร้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ครับ ต้องบอกเลยว่าใน top three หนังทำเงินตลอดกาลของสตูดิโอนี้ยังคงเป็นหนังเรื่องแรกๆที่แจ้งเกิดและสร้างชื่อเสียงให้กับ DreamWorks ยังไม่มีหนังเรื่องไหนในค่ายขึ้นมาแซงแฟรนไชส์แอนิเมชันชุดนี้ได้เลยนั่นเองครับ และพบกับน้องใหม่ล่าสุดจากสตูดิโอ DreamWorks ที่จะส่งตรงลงจอภาพยนตร์ในเร็วๆนี้แล้วกับภาพยนตร์เรื่อง The Croods ภาค สอง ที่จะมาสานต่อเรื่องราวของครอบครัว The Croods มนุษย์ยุคหินที่เปิดโลกทัศน์ของตัวเองมาแล้วในภาคแรกพวกเขาจะไม่หลบซ่อนตัวเองในถ้ำอีกต่อไปและการผจญภัยครั้งใหม่พวกเขาเหล่านี้จะเป็นยังไงกันบ้างรอชมกันได้ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ในระบบโรงภาพยนตร์ทั่วไป ระบบ IMAX และ Kids Cinema โรงภาพยนตร์สำหรับเด็กๆและครอบครัว และก่อนจากกันไป ถามเพื่อนๆหน่อยครับว่าชอบภาพยนตร์เรื่องไหนของ DreamWorks กันบ้าง คอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน Major Group เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคอนเทนต์สุดหลากหลาย และ Major Top Chart โดยผมจูเนอร์ไมในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ